สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้นะครับเรามาเยือนถึงที่นะครับในเมือง Okayama นะครับผมนี่ครับ Momotaro Jeans นะครับ flagship store นะเพื่อนๆ ซึ่งสาขานี้นะครับเป็นสาขาที่ใหญ่มากๆนะครับ เพราะว่าตรงนี้นะครับคือ flagship ของทาง Momotaro Jeans เลย แล้วก็อยู่ติดกับทางโรงงานของเขาเลยนะครับ ซึ่งเดี๋ยวหลังจากเราเที่ยวชมร้านแล้วเนี่ยเขาจะให้เราไปดูโรงงานด้วยโอ้โหวันนี้ถือว่าตื่นเต้นมากๆนะเพื่อนๆอย่าพลาดคลิปนี้เลยนะครับผมนี่เดี๋ยวเราเข้ามาตรงนี้เราจะเห็นนี่ครับพีชบอยนะครับนี่อยู่กับเราทั้ง 2 คนเลยนะครับผมซึ่งใครๆที่คิดถึงพีชบอยเนี่ยก็แวะมาถ่ายรูปกันที่นี่ได้เลยนะครับ ดูประตูทางเข้าของเขาซะก่อนนี่ประตูของเขานี่เป็นโลโก้โมโมทาโร่ลายลูกท้อเลยนะเพื่อนๆนี่ เดี๋ยวเราเข้ามาข้างในกันเลยครับนี่จะบอกว่าสาขานี้ใหญ่มากๆ แล้วก็มีครบมากๆนะครับ มีครบแทบทุกแบบทุกสไตล์เลยนะเพื่อนๆนี่นะครับเพื่อนๆลองดูตัวนี้นี่เห็นไหมนี่ลาย2แถบของโมโมทาโร่ตัวนี้ก็ยังอยู่นะครับนี่เห็นไหมนี่ออกมาก็ยังดูเท่นะครับตัวเม็ดกระดุมเนี่ยได้เปลี่ยนดีไซน์ใหม่แล้วนะครับจากที่ผมเคยรีวิวไปนะแต่ว่าทั้งหมดเนี่ยก็คือถือว่าแบบว่ามันก็ยังสุดอยู่นะเพื่อนๆนี่ตัวนี้นะเป็นตัวที่ผมใส่เองนะครับใส่สบายมากๆนะหลังจากที่โมโมทาโร่ rebrand ไปเนี่ยผมบอกตามตรงเลยว่าเนื้อผ้าของเขาเนี่ยมันดีมากๆนะใส่แล้วมันนุ่มแทบทุกตัวเลยครับเนี่ยนะเนี่ยพวกเนี้ย ผ้าเหล่านี้เนี่ยเขาคัดคุณภาพออกมามากจริงๆนะฮะอย่างตัวนี้ครับที่เราซื้อไปเนี่ยราคาอยู่ที่ 8,000 เยนครับเพื่อนๆนี่สำหรับคนที่ชอบความเป็นสีดำนะก็ตัวนี้เลยนะครับนี่อันนี้เป็นกระดุมแบบใหม่รมดำนะอันนี้เป็นลาย2แถบแบบสีดำอย่างนี้เท่ๆเลยนะนี่ตัวนี้เป็นไซส์ S นะครับราคาอยู่ที่ 35,000 เยนด้วยกันนี่ตรงนี้ครับทางโมโมทาโร่เองเนี่ยเขาก็ได้แยกประเภทของกลุ่มยีนเอาไว้นะครับของเขาเนี่ยก็จะมียีนที่เป็นตัว standard นะตัว standard ของทางโมโมทาโร่เองเนี่ยเขาต้องการจะสื่อสารให้งานยีนของเขาเนี่ยมีความเป็นสากลและใครๆก็สามารถที่จะสวมใส่ได้นะครับอันนี้เป็นคอนเซปต์ของ standard แล้วก็ตัว cutting เนี่ยก็เป็น cutting ที่ถือว่าแบบว่าคิดขึ้นมาใหม่แล้วก็ถือว่าสวยมากๆนะเพื่อนๆคราวนี้เรามาดูกลุ่มคลาสสิกนะครับโมโมทาโร่เองเนี่ยเขาก็ไม่เคยทอดทิ้งความคลาสสิกนะครับเอกลักษณ์2แถบที่ทุกคนชอบกันเนี่ยยังอยู่ในความเป็นคลาสสิกนะซึ่งตรงนี้เขาถือว่ามันเป็น iconic double line เลยนะแล้วก็ขอขอบคุณที่ทางโมโมทาโร่ได้เก็บดีไซน์ตรงนี้เอาไว้ให้เรานะถ้าเพื่อนๆเป็นคนชอบยีนนะครับโมโมทาโร่เนี่ยอยากให้ดู wall นี้เลยนะ wall นี้นะครับเขาแบ่งชัดเจนนะครับก็คือตัวคลาสสิกเนี่ยเขาจะเป็นป้ายสีเลือดหมูแบบนี้นะฮะนี่ตัวนี้นะครับแล้วก็เขาเปลี่ยนป้าย flasher ใหม่นะครับเขาเปลี่ยนเป็นป้ายผ้าแบบนี้เพราะเขามองว่าป้ายกระดาษเนี่ยบางทีเวลาขนส่งเคลื่อนย้ายเนี่ยมันมักจะเกิดการยับหรือความไม่สวยนะเขาก็เลยเปลี่ยนเป็นผ้าแบบนี้นะครับแล้วก็ถ้าเกิดเรามาดูเนี่ยกลุ่มนี้ก็จะเป็นกลุ่ม standard ซึ่งกลุ่ม standard ของเขาเองเนี่ยเขาก็จะใช้ป้ายผ้าเป็นสีน้ำเงินลักษณะนี้นะซึ่งก็จะดูดีมากๆนะครับแล้วก็ตัวนี้ถ้าเป็นกลุ่ม standard เองเนี่ยเขาสามารถที่จะนำเสนอรูปทรงนะที่น่าสนใจได้อย่างเช่นตัวนี้ผมมั่นใจว่าวัยรุ่นนะครับหรือคนที่ชอบยีนขาใหญ่ๆหรือขากว้างๆเนี่ยต้องชอบตัวนี้แน่นอนเพราะว่าตัวนี้จะเป็นทรงวายของทางโมโมทาโร่นะครับปลายขาถือว่า ใหญ่มากๆนะครับเนี่ยตัวนี้เลยเดี๋ยวเรามาดูราคาของยีนทรงวายกันหน่อย ตัวนี้อยู่ที่ 30,000 เยนด้วยกันนะครับเพื่อนๆ จัดไปเลย มาดูตัวหุ่นตรงนี้นะ หุ่นตรงนี้เขาได้แยกออกมาเป็น 2 ส่วนให้เห็นเนี่ยครับ อันนี้คือเป็นตัวที่เรายังไม่ได้ใส่ใช้งานจริงนะครับ แต่ฝั่งนี้คือการใส่ใช้งานจริงนะครับ ส่วนตัวของพี่เอกเองเนี่ยพี่เอกมองว่าโมโมทาโร่นะครับเป็นแบรนด์ที่สามารถใส่ในชีวิตประจำวันได้ โดยที่ไม่ได้ต้องปั้น fade เยอะแยะอะไรนะ ตรงนี้ลวดลายร่องรอยต่างๆเนี่ยมันก็จะเกิดจากการใช้งานนะครับ แล้วด้วยความที่โมโมทาโร่เนี่ยเขาเป็นยีนที่ย้อมลึก พอย้อมลึกแล้วเนี่ยคือเวลาเราใช้เนี่ยมันจะเกิดมิติมากตอนที่เรา fade นะครับ ขอเพียงแค่เราใช้ไปเรื่อยๆนะครับ เราจะใส่ซักก็ได้ หรือเราจะใส่แบบเป็นลักษณะของ High Contrast Fade ก็ได้ แต่รับรองว่าโมโมทาโร่เนี่ย fade สวยแน่นอนนะครับผมนี่อันนี้ก็คือจะเป็นภาพการ fade ที่เขาจำลองให้ดูนะครับ ซึ่งตรงนี้ก็เกิดจากการใส่จริงของผู้ใช้งานจริงนะครับผม เรามาดูตัวนี้นะครับ ตัวนี้คือ fade sample ของยีน 15.9 ออนนะครับนี่ซึ่งตัวนี้นะครับเป็นตัวยีน 15.9 ออนของเขา ตัวนี้เป็นอยู่ใน type ของงานคลาสสิกของเขานะนี่เห็นไหมแล้วก็ลองดูทางซ้ายนี่เห็นไหมที่เป็นลักษณะการใช้งานจริงนะครับนี่ออกมาสวยเลยนะครับรางรถไฟเนี่ยน่าจะเกิดจากการตีของเครื่องซักผ้านะครับ ส่วนรายละเอียดอื่นๆเนี่ยก็คือการใช้งานจริงทั้งหมดนะครับ ตัวนี้น่าจะเป็นลักษณะของการใส่ซักนะครับ ไม่ได้เป็นการใส่แบบ High Contrast Fade นะครับ ซึ่งจริงแล้วสำหรับใครที่อยากจะเล่นโมโมทาโร่เนี่ยผมแนะนำว่าใส่ซักเนี่ยก็ถือว่าเป็น choice ที่ดีนะครับสำหรับการใช้งานของยีนโมโมทาโร่นะครับ ตัวนี้ก็ถือว่าเป็นตัวอย่างที่สวยมากๆ และอีกอย่างหนึ่งที่ผมชอบเลยเนี่ยคือผมชอบลายสองแถบของเขาเนี่ยที่มันหายไปหลังจากที่เราใส่พวกกระเป๋าสตางค์หรืออะไรเงี้ย ตรงนี้ถือว่าเป็นเสน่ห์มากๆของเขานะครับ เรามาดูโต๊ะตัวนี้กันเพื่อนๆ โต๊ะตัวนี้นะครับถือว่าเป็นลาย Exclusive ของทางโมโมทาโร่ยีนเลยนะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้คือโมโมทาโร่จะไม่ได้เน้นในตรงนี้ แต่ว่าปัจจุบันนี้โมโมทาโร่เนี่ยเขาเน้นในเรื่องของความเป็น Exclusive ของเนื้อผ้าเลยนะ ตรงนี้เขาเขียนไว้เลยว่ามันเป็น Premium Material นะครับ แล้วก็คือผสมผสานกับความเป็นโทคุโนะ blue นะครับเขาเอาเส้นใยที่น่าสนใจจากทั่วโลกเนี่ยเอาเข้ามาผสมผสานนะครับ ยกตัวอย่างเช่นตัวนี้นะครับ ตัวนี้เขามีการผสม zinc เข้าไปในตัวยีนนะครับ ตรงนี้ก็คือจะมีการผสมของการย้อมด้ายโทคุโนะ blue แล้วก็ผ้าไหมเข้าไปนะครับ รายละเอียดของผ้าไหมเนี่ยพอเราจับดูแล้วเนี่ยโอ้ texture มันเนี่ย smooth มากๆนะครับ คราวนี้เพื่อนๆก็สนใจว่าราคา Exclusive ราคาประมาณเท่าไหร่ ก็ให้ดูตรงนี้ 70,000 เยนครับผม โอเคนะครับ ทีนี้เรามาดูตัวนี้กันเพื่อนๆ ตัวนี้คือเส้นใยแคชเมียร์นะครับ เพื่อนๆก็จะรู้จักอยู่แล้วนะว่าแคชเมียร์เนี่ยมันจะเป็นเส้นใยที่มาจากสัตว์ชนิดหนึ่งนะครับ ซึ่งตัวนี้ถือว่าเป็นเส้นใยที่พรีเมียมมากๆ แล้วก็ใช้ในวงการแฟชั่นนะครับ ตรงนี้เองเนี่ยเขาเอามาผสมกับยีนนะครับ ราคาของเขาอยู่ที่ 120,000 เยนนะครับ ถ้าเพื่อนๆมีโอกาสได้ลองจับดู โอ้โห feeling มันดีมาก <laughs> ในอนาคตนี่ถ้าเป็นไปได้ก็ต้องขอลองสักหน่อยนะฮะนี่นอกจากนั้นเนี่ยเขาไม่ได้ทำแค่กางเกงยีนเพื่อนๆเขาทำเสื้อด้วยนะครับนี่เสื้อนี่นะฮะ นี่นะครับแล้วก็นี่แคชเมียร์ทรง straight นะครับ ทรง straight ครับทรง taper ก็มีนะฮะอันนี้ก็จะเป็นแคชเมียร์ทรง straight ครับผมนี่ <laughs> ยอดเยี่ยมนะครับ สำหรับเพื่อนๆที่ถามว่าโมโมทาโร่ยีน fade ไหมครับนี่ลองดูเสื้อยีนตัวนี้ซะก่อนนี่เห็นไหมสวยมากเลยอันนี้คือการใช้งานตามพฤติกรรมการใช้งานจริงนะครับตัวนี้ยังคงเป็นโมเดลเก่าอยู่นะตอนนี้ผมก็รอคอยนะครับสำหรับเพื่อนที่ใส่โมเดลใหม่ๆถ้าเกิดเพื่อนๆใส่แล้ว fade เนี่ยก็เอามาโชว์ในเพจ Eakko ได้นะอันนี้นะครับตัวนี้สวยมากๆนอกจากนี้เพื่อนๆเรามาดูพวก accessory นะครับซึ่งเข็มขัดหนังของทางโมโมทาโร่เนี่ยก็สวยมากนะครับแล้วในช่วงหลังเนี่ยเขาเริ่มมีการเปลี่ยนดีไซน์ใหม่ให้มันดูทันสมัยมากขึ้นนะครับอย่างกลุ่มนี้ก็เป็นเข็มขัดเส้นเล็กนะครับสำหรับพวกใส่เสื้อแนวเดรสเนาะแต่เข็มขัดเส้นใหญ่ของเขาเนี่ยก็ยังคงอยู่นะนี่เข็มขัดเส้นใหญ่ของโมโมทาโร่เนี่ยผมเองก็ชอบมากๆนะครับแล้วก็พวกนี้เป็นหนังฟอกฝาดใส่แล้วก็จะเข้มขึ้นเรื่อยๆนะแล้วในตรงนี้นะครับตรงนี้สำหรับเพื่อนๆที่แบบว่า ไม่ได้อยากจะใส่ยีนทุกวันนะครับโมโมทาโร่ก็มี ผ้าอีกหลากหลายนะครับแล้วก็ยังมีเสื้อผ้าที่เป็นแฟชั่นอีกหลายแบบมากนะครับอย่างตัวนี้ก็เป็นคาร์ดิแกนนะครับผม อันนี้ก็จะเป็น hoodie ของทางโมโมทาโร่นะครับ นี่เรามาดูราวนี้ก็ได้นะครับนี่ ตัวนี้ก็จะเป็นกลุ่มของผ้าสไตล์ซาชิโกะนะครับนี่ก็มี โอ้โหสวยจริงๆเพื่อนๆคือแบบว่า คือมรดกทางวัฒนธรรมของผ้าของเขาเนี่ยมันถ่ายทอดลงไป ในตัวลักษณะของเสื้อผ้าที่เราสวมใส่ ตัวนี้ผมเห็นแล้วผมอยากได้มากๆเลย นะฮะ รวมไปถึงตัวนี้นะครับ นี่ครับจะอนุมัติให้ผมซื้อไหมครับเนี่ย <laughs> สวยมากเพื่อนๆสุดยอดนะครับ นอกจากนั้นนะครับเพื่อนๆ กางเกงยีนไม่พอนะเพื่อนๆซื้อนี่ได้นะครับรองเท้านะครับนี่ โอ้สวยจริงๆนะครับแล้วนี่ก็เป็นโลโก้ใหม่ของทางโมโมทาโร่แล้วนะ ราคาของเขาอยู่ที่ 36,000 เยนนี่นะฮะ นี่เป็นรองเท้าเกียร์ที่ดีไซน์มาอย่างสวยงามนะครับผมหรือใครเบื่อเสื้อแจ็คเก็ตแล้วเนี่ยที่เป็นยีนแล้วเนี่ยก็ลองเป็นผ้าแนวนี้ก็ได้นะครับเนี่ยตัวนี้ก็เป็นตัดแบบแจ็คเก็ต Type 2เลยนะครับแต่เปลี่ยนลักษณะของผ้าไป ซึ่งอันนี้ก็ออกมาก็สวยมากๆนี่สุดยอด และในมุมนี้นะครับเพื่อนๆได้ยินเสียงกี่ทอผ้าไหมอันนี้สุดยอดจริงๆอันนี้คือถ้าใครมีโอกาสมาที่นี่อยากให้มาดูตัวนี้เลยเพื่อนๆจำยีนที่ชื่อว่า Go Label ของทางโมโมทาโร่ได้ไหมครับที่ต้องสั่งจองนานๆมากเลยนะครับณปัจจุบันนี้เขาเปลี่ยนชื่อจาก Go Label เนี่ยเป็น Order Jean แล้วนะครับซึ่งตรงนี้นะครับลักษณะการทำเนี่ยมันก็ยังคงเอกลักษณ์เดิมเอาไว้อยู่นะครับซึ่งนี่ครับตัวผ้ายีนเองเนี่ยเขาใช้วิธีการทอนะครับด้วยมือนะฮะนี่สังเกตดูนะครับเนี่ยเขาจะต้องค่อยๆทำไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็ยกจักรไปเรื่อยๆนะครับวิธีการ สั่งของเขาเนี่ยนะครับเราจะต้อง pre-order นะครับระยะเวลาเนี่ยในการทำงานตรงนี้จะอยู่ที่ประมาณ 6 เดือนด้วยกันนะครับลักษณะของตัวผ้ายีนเนี่ยมีความเป็น craft สูงมากเพื่อนๆแล้วก็พอทอออกมาเสร็จเนี่ยเราจะได้ผ้าริมที่สวยงามแล้วก็การทอทั้งหมดเนี่ยทอด้วยมือล้วนๆเลยนะครับผม ไหนๆเรามีโอกาสได้จับตัวออเดอร์ยีนแล้วเนี่ยเราต้องมารีวิวกันสักนิดหนึ่งนะครับนี่ สังเกตดูนะครับว่าเนื้อผ้าเขาเนี่ยมันไม่เหมือนใครจริงๆนะ สังเกตดูว่าด้ายพุ่งของเขาเนี่ยมันสวยมากแล้วก็ลักษณะเนี่ยครับการทอของเขาเนี่ยมันรู้สึกได้เลยว่ามันมีความเป็น craft สูงนะครับแล้วตัวป้ายด้านหลังเนี่ยเขาทำอารมณ์เป็นคล้ายๆกับผ้าซาชิโกะนะตรงนี้นะครับแล้วก็ ตัวหมุดกระดุมต่างๆมันมีความพิเศษนะครับตรงนี้ก็ดูไม่เหมือนปกติที่เราเคยทำกันเลยนะฮะ นี่ตรงนี้ก็จะเป็นเนี่ย garment sample นะครับ แล้วก็มาดูริมนะ เนี่ยริมที่ได้จากออเดอร์ยีนเนี่ยสังเกตดูว่า มันมีความเป็น craft สูงคือตัวริมเองเนี่ยมันไม่ได้เรียบนะฮะมันมีความขรุขระแล้วมันก็มีความหยาบที่เกิดจากการทอนะครับด้วยศิลปะขั้นสูงจริงๆสังเกตดูว่าเนื้อผ้าของเขาเนี่ยอันนี้ผมได้สอบถามแล้วนะครับผ้าตัวนี้มันเป็นการย้อมแบบธรรมชาตินะซึ่งเนี่ยภาษาญี่ปุ่นเขาเรียกว่าไอโซเมะนะครับเนี่ยดังนั้นคือผ้าของเขาเนี่ยจะออกมาแบบสวยแบบว่าเป็นธรรมชาติจริงๆเป็น natural indigo อย่างแท้จริงนะครับส่วน patch ตัวนี้นะครับที่เห็นอยู่ในตัวอย่างเนี่ยอันนี้เป็น patch แบบเก่าซึ่งณปัจจุบันนี้เดี๋ยวเขาจะมี patch แบบใหม่มาให้เราได้เลือกใส่แล้วก็แปะเข้าไปกันนะครับยังไงเดี๋ยวติดตามข่าวสารจากทาง Eakko นะครับเกิดว่าเขามีการเปลี่ยนแปลงรูปแบบอะไรเงี้ยเดี๋ยวผมจะส่งข้อมูลลงในเพจให้ได้ทราบกันครับผมและในวันนี้นะครับสิ่งที่ผมตื่นเต้นมากๆเลยนะครับก็คือทางแบรนด์โมโมทาโร่นะอนุญาตให้ผมเข้าไปเยี่ยมชมโรงทอของทางโมโมทาโร่และเจแปนบลูเลยนะครับเนี่ยครับจากรูปนะครับที่เพื่อนๆเห็นนะครับโรงทอโรงนี้นะครับก็จะอยู่ห่างจากตรงตัวร้านนะครับประมาณ10 นาทีนะเข้าไปด้านในเนี่ยเพื่อนๆจะว้าวกับเครื่องโตโยดะ GL9 นะครับซึ่งเป็นตำนานที่เราทุกคนได้รู้จักมานานแล้วแต่เราไม่เคยเห็นเครื่องทอตัวเป็นๆสักทีนะครับวันนี้ผมได้เห็นของจริงนะแล้วก็ได้เห็นเครื่องทอแต่ละเครื่องนะครับที่มีความเก่าแก่มากๆแต่ว่าเขาทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพมากๆนะครับมั่นใจได้เลยนะครับว่ายีนโมโมทาโร่นะครับมีคุณภาพแล้วก็ทอมาจากจักรโบราณที่ชั้นหนึ่งจริงๆนะครับผมแล้ววันนี้ถือว่าสนุกสนานมากๆเพื่อนๆคือเต็มอิ่มจริงๆนะครับรู้สึกปลื้มใจมากๆที่ได้มาที่นี่นะครับแล้วก็ทีมงานของทางโมโมทาโร่เนี่ยให้การต้อนรับผมเป็นอย่างดีนะนอกจากจะได้ดูร้านนะครับที่มีความสวยงามแล้วเนี่ยเรายังได้เยี่ยมชมโรงงานอีกต่างหากนะครับผมยังไงขอขอบคุณทางโมโมทาโร่ยีนมากนะที่เปิดโอกาสให้เราได้เข้ามาถ่ายทำงานที่นี่นะครับแล้วก็ขอขอบคุณทาง Pronto Original นะครับที่แนะนำเราเข้ามานะให้มาถ่ายทำที่นี่ด้วยถ้าเพื่อนๆสนใจยีนโมโมทาโร่ในประเทศไทยนะครับตัวแทนจำหน่ายนะครับมีเพียงเจ้าเดียวนะครับนั่นก็คือ Pronto Original นะครับยังไงก็ติดตามไปซื้อกันเยอะๆนะครับและถ้ามาเที่ยวญี่ปุ่นมา Okayama เนี่ยก็อย่าลืมนะครับที่นี่นะที่จอดรถเนี่ยจะอยู่ทางขวามือของร้านนะครับตรงนี้เป็นยีน street นะครับ เราสามารถจอดรถได้โดยที่ไม่เสียค่าจอดรถเลยเพื่อนๆนะครับยังไงแวะมากันเยอะๆโอเคครับเพื่อนๆสำหรับวันนี้ก็ไปก่อนนะครับแต่อยากจะบอกว่าผมมีอีกหลายที่มากนะครับที่จะไปใน Okayama เนี่ยยังไงฝากติดตามต่อนะครับบ๊ายบายครับ
エコー。